สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้ยายจ๋าจะพาเข้าครัวนะคะ แกงจืดเนาะหมูสามชั้นสับนะวันนี้ไม่มีเนื้อหมูบดเนาะ อ่าแกงจืดไม่มีผักกาดขาวใช้กะหล่ำแทนนะคะ แครอทต้น ขึ้นช่ายใหญ่วุ้นเส้นเนาะกระเทียมเดี๋ยวจะมาเริ่มลุยกันเลยนะคะผักชีไม่มีก็มียอดขึ้นช่ายกับต้นหอม มาเริ่มกันเลยจ้าแบบบ้านๆเนาะหนาวๆหาซุปร้อนๆนะคะยายจ๋าใส่น้ำมันลงไปนิดนึงเนาะ
เริ่มกันเลยนะคะ
อ่าเจียวกระเทียมก่อนเลยนะคะกลิ่นกุบบ้าน เจียวกระเทียมให้หอมเลย เจียวใหม่ๆอย่างเงี้ยแกงจืดจะหอมนะคะแล้วแต่แล้วก็ใส่น้ำลงไปเลย
ไม่
น้ำเดือดแล้วนะคะนี่ได้กระดูกหมูมาใส่ต้มน้ำซุปก่อนเนาะ กระดูกหมูลงไปเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นแครอทกับท่อนขึ้นช่ายเนาะใส่ลงไปก่อนเลยเพราะเขาจะเปื่อยช้านะคะ แกงจืดยายจ๋าหม้อใหญ่ มา เนาะนี่เราก็จะมาปั้นหมู สับเป็นก้อนๆกันเนาะปรุงรสไว้แล้วนะคะก็จะมี รสดีแล้วก็ซีอิ๊วขาวพริกไทยนิดนึงนะคะเผื่อเด็กๆกลับมาหนาวๆ ซดน้ำร้อนๆพี่น้องจ๋า กินกับข้าว ปั้นลงไปเลยจ้า อากาศหนาวมากวันนี้ อยากกินอะไรร้อนๆนะคะทำแกงจืดก็หม้อใหญ่กินทั้งครอบครัวเลยพี่น้อง บ้านนี้ อาหารหม้อเดียว เผื่อถึงฝรั่งด้วยเลยเนาะ เอาแบบง่ายๆในต่างแดนช่วงนี้หน้าหนาวก็สามีจะเป็นคนถามกินก๋วยเตี๋ยวบ่อยว่าจะทำลูกชิ้นนะคะ อากาศหนาวๆก็จะทำซุปบ่อยๆสำหรับฝรั่งเนาะ ไม่ได้ทำซุปผักให้ปู่เลย เดือดแล้วพี่น้อง เคี่ยวแครอทให้สุกนิดนึงนะคะ นี่เลย แกงจืดหม้อใหญ่ ไม่มีหมูสับ เอาหมูสามชั้นมาสับนะ อย่างเงี้ยแหละ ยายจ๋าชอบ เด็กๆชอบมันๆ สามีค่อยว่ากัน กินได้ก็กินนะพี่น้องเด้อ นี่เราก็จะมาปรุงรสนะคะ นี่คือรสดีเนาะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะ ใส่หลายแซ่บหลาย ค่อยๆเคี่ยวก่อนนะคะ อืม นี่ซีอิ๊วขาว ใส่รสชาติตามใจนะคะ เนาะ อืม ว่าหมูสับเขาก็อร่อยแล้ว กระดูก แกงจืดแต่ว่าก็ไม่เอาจืดมากนะคะ อืม หอมพริกไทยนะ พริกไทยในหมูสับ ตามชอบเนาะ รสชาติ อืม เดือดอย่างแรงเลย เดี๋ยวผ่อนไฟก่อนนะคะ เอาออก เอาออก น้ำนัว เสร็จแล้ว เดี๋ยวเอากระหล่ำลงเลยจ้า วันนี้ไม่มีผักกาดขาว กระหล่ำก็แกงจืดได้นะคะ ใส่ลงไปเลย หอมกระเทียมเจียว ไม่มีเต้าหู้วันนี้ เราจะเคี่ยวผักให้สุกเนาะ ชิมรสชาตินะคะ อืม รอให้กะหล่ำสุกนิดนึงเนาะ นี่เราก็จะใส่วุ้นเส้นกันแล้วนะคะ หอมๆแล้ว นี่เลย ปิดท้ายด้วยต้นหอมแล้วก็ใบเนาะ ต้นขึ้นช่าย
I need burgers. I need burgers. I think.
พริกไทยนิดนึงเสริมความหอมนะ นี่หม้อจัมโบ้เลยพี่น้องจ๋า แกงจืดวุ้นเส้นกะหล่ำหมูสับ แซ่บๆหม้อใหญ่ๆ แก้หนาวค่ะในช่วงนี้เนาะ อืม ผักสุกก็เรียบร้อยเลยนะคะ อืม หอมหอม ชื่นใจรอเดือดอีกรอบ เดือดแล้วพี่น้อง ซุปเราก็เรียบร้อยนะคะ แกงจืดยายจ๋าเรียบร้อยจ้า เดี๋ยวพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ นี่เลยหม้อใหญ่ๆ แก้หนาว กับอากาศเย็นๆ เดี๋ยวเรามาตัก ใส่ชามกันเลยนะคะ อืม น่ากินไหมเอ่ย สักชามไหมพี่น้องจ๋า มากินด้วยกันนะคะ เดี๋ยวราดข้าวให้เด็กๆเนาะ น้ำซุป